ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับอาจารย์อีกครั้งนะคะ ในช่อง DIY by Lin นะคะ ที่จะพาเพื่อนๆ ถักไปพร้อมๆกันในสิ่งที่พวกเราอยากจะถักนะคะสำหรับใน EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 10 นะคะ ที่จะพาเพื่อนๆถักแถวที่ 18 กันนะคะ กับชุดเดรสนะคะ ตรงนี้นะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แถวที่ 18 นะคะ ก็จะอาจารย์เริ่มไว้หน่อยหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวดูกันนะคะ แถวที่ 18 นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆก็ขึ้นโซ่ 3 นะคะ แล้วก็ถักตามลายตรงนี้นะคะ ถักลายตรงนี้ไปเสร็จแล้วมาถึงช่วงที่เป็นลาย V นะคะ ที่เป็นลาย V เพื่อนๆก็นะคะถักนะคะ F 4 ครั้งแล้วคั่นด้วยโซ่ 1 นะคะ ตรงนี้นะคะ กลีบของตัวใบไม้ก็จะเหลืออยู่ 6 กลีบนะคะ ถักตามลายนี้ไปเลยนะคะ เป็นแถวที่ 18 อาจารย์ขึ้นไว้เป็นบางส่วนแล้วเพื่อที่จะได้งานเร็วขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงแขนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงหน้าอกนะคะ ช่วงของหน้าอกตรงนี้ก็โซ่ 3 นะคะ เราเจอลาย F ใช่ไหมคะ ถ้าเราเจอลาย F เราก็ต้องถักนะคะ F yes yeah อือฮึ Today very hot. อือฮึ ทั้งลูกทั้งสามีนะคะ วันนี้อยู่กันนะคะ อยู่บ้านเดินเข้าเดินออกนะคะ เดี๋ยวเขาก็เดินไปอีกหลังหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ถัก F 4 ครั้งแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็โซ่ 3 อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนแบบสุดๆเลยนะคะ เริ่มจะเข้าฤดูร้อนละ เดือน <coughs> กุมภาพันธ์ ร้อนมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเหลือ 6F นะคะ แล้วก็ถักโซ่ 3 แถวที่ 18 นะคะ อาจารย์จะถักนะคะในช่วง อกหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ จะวัดนะคะความยาวระหว่างช่วงขอบเสื้อนะคะ ขอบเสื้อของคอนะคะลงมา ช่วงหน้าอกนะคะให้ได้4นิ้ว ถ้าได้4นิ้วแล้วอาจารย์ก็จะเริ่มนะคะที่จะถัก เป็นลาย F นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นลาย F สุนี สุนี นี่ก็อีกครั้งหนึ่ง F อีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะถักนะคะไปถึงรอบ ครบรอบที่18เดี๋ยวจะพาขึ้นแถวที่19นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่18แล้วต่อไปอาจารย์จะพาเพื่อนๆทำแถวที่19นะคะ แถวที่19แล้วก็ถักลายเดิมนะคะ ถักลายเดิมขึ้นลายเดิมแล้วก็โซ่2นะคะ แถวที่19เราก็จะทำ นะคะเม็ดข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวถักเม็ดข้าวโพด โอเคนะคะแล้วก็โซ่1 2 3เราก็ไปได้ละ นะคะทำเม็ดข้าวโพดนะคะ ก็คือถัก F นะคะติดต่อกัน 4F แล้วค่อยรูดเข้าหากันนะคะ1 2 3 4เป็นแถวที่19นะคะดึงขึ้นมานะคะ แทงลงไปแล้วก็ นะคะดึงลอดมานะคะแล้วก็1 2 3นะคะโอเคนะคะ ทำทั้งหมด3เม็ดนะคะ3เม็ดเพราะเรามีอยู่ทั้งหมด3ช่องนะคะ2 3 4นะคะแล้วก็ดึงขึ้น นะคะลอด1 2 3 1 2 3 4ดึงโซ่ขึ้นสูงๆนะคะ ปลดออกแถวที่1แทงลงไป นะคะแล้วก็ ดึงลอดมานะคะ1 2 3ต่อไปก็ทำลาย นะคะกลีบนะคะ ก็จะเหลือ2กลีบ1เอาเหลือ4นะคะ2 3 4นะคะ แล้วก็โซ่1โซ่2โซ่3ตรงนี้ก็ทำเม็ดข้าวโพดอีกนะคะถักเหมือนเดิมนะคะ ถักไปเรื่อยๆตามลายผังลายนะคะ นะคะ F3 F4 แล้วก็ดึง นะคะ ดึงขึ้นสูงๆหน่อยนึง แทงลงไปนะคะทำอย่างนี้นะคะทำไปเรื่อยๆจนครบแถวที่19นะคะ2 3ตรงนี้นะคะ นี่คือแถวที่19โอเคค่ะ อาจารย์ก็จะพาทำถักไปเรื่อยๆจนใกล้นะคะเชื่อมแถวที่19เข้าหากันเดี๋ยวเราค่อยเจอในวิดีโอตรงนั้นนะคะ ค่ะตอนนี้อาจารย์ก็ถักแถวที่19นะคะมาถึงช่วงที่เชื่อมกันแล้วนะคะ1 2 3ถักเม็ดข้าวโพดนะคะ ชุดสุดท้ายนะคะเราก็จะเชื่อมเข้า แถวเข้าด้วยกันนะคะแถวที่19 1 2 3เชื่อมเข้าหากันนะคะแล้วก็ ขึ้นโซ่3รอไว้นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เป็นแถว นะ ที่20ตอนนี้เป็นแถวที่21ก่อนนะคะ โอ้แถวที่19อาจารย์ก็พูดผิดพูดถูก นะคะตรงนี้จะเป็นแถวที่19เสร็จแล้วนะคะ ลายแถวที่19สีนะคะ สีของตัวเสื้อเขาเริ่มออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะตัวสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านหน้า นะคะตัวนี้จะเป็นด้านหลัง ส่วนตัวสีส้มที่อาจารย์กัดไว้นะคะตัวนี้ นะคะจะเป็นสี สีม่วงนะคะ สีม่วง เส้นที่2เข้ามานะคะ เส้นที่2เข้านะคะ หมายถึงว่าเริ่มมีเส้นที่2เข้าอาจารย์กัดไว้ เพื่อที่จะดูว่าเขาจะมีความยาวเท่าไหร่ช่วงที่เราจะเชื่อมตัดช่วงแขน ตรงนี้จะเป็น จากแถวนี้นะคะ จากแถวนี้จนถึงแถวนี้ นะคะ ได้ประมาณ2กีบ ได้ประมาณ2กีบตามช่วงนี้นะคะ ที่มีสีม่วง1เส้น ตัวนี้จะเป็นสีชมพูทั้ง5เส้น ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพู4เส้น สีม่วง1เส้น แล้วไอ้ตัวที่ตรงที่อาจารย์มาร์กเป็นสีส้มเนี่ย นะ สีชมพูก็จะเหลือ3เส้น สีม่วงเพิ่มขึ้นอีก1เส้นเป็น2เส้น นะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใน EP ที่เท่าไหร่ EP ที่ 11 นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ใน EP ที่ 11 นะคะ สวัสดีค่ะ